จะไปทำไมฝั่งนั้นจะไปทำไมมาเลย บ้านเราไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นมาเลย ลุงปุ้น โอ้ยขาสั้นๆ ดูท่านอนสิอยากหวีขนให้จังเลย อยากหวีขนให้ลุงปุ้นจังเลยลุงปุ้นไม่ยอมให้หวีเนี่ยทำไงเนี่ย หืม ลุงปุ้นน่ะ เอามือติดมือติดมือติด ลุงปุ้นไม่ยอมให้แม่หวีให้อ่ะลูก อยากหวีขนให้จังเลย ฮะ สาวอบต มีโอ นี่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 ยายคุณหนู ยายคุณหนูออกมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ลุงปุ้นเห็นหลานน้อยไหมเอ่ยลุงปุ้น ปุ้นครับ นอนกระดิกหางสบายใจ ฝนตก ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย ลุงปุ้น โอ้โหให้แม่หวีขนให้หน่อยได้ไหมโอ้โอ้ยกขายกขาดูขาสั้นๆขาสั้นๆ เดี๋ยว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  ขอหวีขนให้หน่อยนะ หวีขนให้ลุงปุ้นหน่อยนะ ได้ไหมได้ไหมสักหน่อยไหม ไปแล้วไม่ยอม เพราะว่าแม่เกียงก็ต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันโดนเล็บทีปวดนะคะปวดมากๆเลยนะเวลาโดนเล็บเขาอะ ขนข้างหลังเขาสวยอยู่นี่ข้างหลังสวยแต่ว่าใต้ท้องเขาอะ มันมันอ่ายึกยักยึกยักหน่อยเนาะขนเพราะว่าไม่ได้หวี เขาหวงตัวเหลือเกิน ขาก็สั้นๆนอน จะทำยังไงหาวิธียังไงที่จะหวีขนลุงปุ้นได้เนี่ยฮะ จะทำยังไงเนี่ย เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ออกมาข้างนอกได้แล้วเมื่อกี้วิ่งวิ่งนำหน้าแม่นะ วิ่งนำหน้าแม่ลื่นลื่นเลยอ่ะ ถลายเลยเมื่อกี้วิ่งนำหน้าแม่ตัวเปียกเลยลูก ไผ่ทองไผ่ทองก็มา น้องพลอยนี่ตามตลอดเลยนะลูกเนาะ เพชรเมื่อกี้ใครทะเลาะกัน เพชรกับมานะใช่ไหม หืม เสียงดังลั่นเลยทะเลาะกันดูลุงปุ้น ลุงปุ้นนั่งนั่ง นั่งสะบัดตูด ดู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  สะบัดตูดแบบสบายใจ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม ขนด้านหลังสวยอยู่นะแต่ด้านหน้า ใต้ท้องเขาอ่ะ อาจจะเป็นหยิกๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้หวี ลุงปุ้น ปุ้นเอ้ยโอ้โหตัวสั้นๆ คือเวลาแมวเขาไม่ยอมให้อ่าแต่งตัวให้เขาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าง่ายๆนะมันยาก ยากมากเลยแล้วมันก็จะฝืนไม่ได้ด้วย ยิ่งฝืนเขายิ่งกลัวเราแล้วก็ เขาก็จะ มือเขาเนี่ยไวมากกว่าเราอีก จิกโดนปุ๊บนี่โอ้โหแบบปวด ปวดทรมานมากเลยอะ ปวดมากเลยนั่นนั่นนั่นเด็กน้อยเด็กน้อยไปหา ไปหาลุง โอ้เด็กน้อยไปหาตาเหรอลูกตาปุ้นเหรอ ฮะ อ่ะ อันนี้นี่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  <laughs> มีสะกิดมีสะกิด สะกิดหลานน้อยมือสั้นๆน่ะ เขาอ้วนนะคะลุงปุ้นน่ะ ถ้าเขายอมให้หวีขนให้นะจะดีมากๆเลย ปุ้นครับ ปุ้น ปุ้นปุ้นเอ้ย จะหวีขนให้กับลุงปุ้นนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ เกาหัวกันก่อนปลอบใจกันก่อน ไอ้ที่หวีขนแบบนี้มันเป็นหวีที่แบบว่าขนจะออกมาด้วยเหมือนเหมือนเราตัดขนให้กับแมวเลยนะคะแต่ลุงปุ้นอ่ะเขาไม่ยอมให้ทำเนี่ยดิ้นแล้วนะคะดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วนะ ทำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาดิ้น ดิ้นแล้วก็ตบด้วยนะคะ เขาร้ายมากๆเลยเขาไม่ยอมให้ทำ เนี่ยเขาทำได้เท่านี้ ยังไงเขาก็ไม่ยอมจะจะจะดึงคอหวีหวีดึงคอไว้หวีหวีขนด้านคอให้เขา อันนี้ยอมพอยอมได้อยู่พอทำได้อยู่แต่ต้องระวังระวังตัวมากๆเลย ถ้าใส่ถุงมือมันจะจับไม่ถนัดมันจะจับตัวเขาจับหนังคอเขาไม่ได้ ถ้าใส่ถุงมือหนาๆน่ะมันมันมันไม่ถนัด มันทำไม่ได้ ก็ได้เท่านี้นะคะนี่ทำได้เท่านี้ ได้เท่านี้ก็ดีแล้วดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำ หวีขนออกมา ของยายแตงกวาเนี่ยหวีออกมาเนี่ยโหขนกองเต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็แม่เช็ดตาให้ต่อนะคะ จะไปทำไมฝั่งนั้นจะไปทำไมมาเลย บ้านเราไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นมาเลย แสบจริงๆปีนไปทั่วเลย ดูดู อ่ะลงมาลงมา ลงมาโอ้ยกลัวใครที่ไหนเนี่ย ฮะ ไม่กลัวใครเลย เด็กน้อยไม่กลัวใครเลย ร้ายจริงๆ จะกินข้าวนะคะ เห็นฝั่งโน้นเขากินอาหารพิเศษ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวทำให้ลูก เดี๋ยวทำให้ รอก่อน เอาตัวรอดได้ดีมากๆเลยเขาอะ เก่งมากเลย พี่ต้ม ต้มครับ รอก่อนลูก รอก่อนนะ รอก่อนนะลูก อาหารพิเศษเดี๋ยวมา ลุงปุ้นเช็ดตาให้แล้วไปไหนแล้วไม่รู้หนีไปละ ลุงปุ้นหนีไปแล้ว บางทีเช็ดตาก็เช็ดยากลุงปุ้นอ่ะเขาไม่ค่อยให้แต่งตัวให้ ทำให้เสร็จแล้วหนีไปแล้วเรียบร้อยน่าจะเข้าไปในบ้าน ออกมาป้ากวยออกมา เดี๋ยวไปเอาแม่ทับทิมมาหวีขนก่อนนะคะ เอาแม่ทับทิมมาหวีขนมาแต่งตัวก่อน แม่ทับทิมนี่ขนก็ ค่อนข้างแข็งๆอยู่ อือหือมานั่งรอเหรอลูก รออาหารมื้อเย็นกันเหรอฮะ แน่แน่เพชรเพชรเขาอยู่ของเขาดีๆเพชรเนี่ยเกเรเห็นกับตาเลยมานะอยู่ของเขาดีๆอ่ะ เพชรอ่ะเพชรไม่เกเรเพชร เดี๋ยวโดนขังเดี๋ยวเพชรโดนขัง เดี๋ยวเพชรจะโดนขัง เออ เขาอยู่ของเขาดีๆก็มากวนเขา ข้าวเจ้า พี่ต้ม แสงจันทร์ชาโค ดอกแก้ว ข้าวนึ่ง อะไรลูกอะไรลูกรอก่อนแตงโมรอก่อน แตงโมรอก่อนลูก สีเดียวกันเลย ใบตาลใบตาลกับไข่หวานสีเดียวกันเลยนะคะเนี่ย เดียวกันเลย อือหือ มานอนกันสบายเลย ฝนหยุดตกแล้ว นอนกันสบายเลยหยุดตก พื้นจะออกเปียกๆหน่อย อันนี้ทำความสะอาดด้วย นั่งกันสบายใจเลยนะคะทุกคนดู ดูพ่อพ่อแม่ดูเอานะคะไผ่ทองไผ่ทองคอเป็นชั้นนะลูก ไผ่ทองจ๋าหนูมองเห็นกับเขาเหรอลูกฮะ ไผ่ทองเอ้ย มองเห็นกับเขาเหรอลูก เห็นเขาเหรอ นั่งอย่างกับแมวมองเห็นอย่างนั้นน่ะ หืม นั่งเหมือนแมวมองเห็นเลย เขากินน้ำกัน จะไปจะไปแทรกกับเขา กลัวใครที่ไหนนั่น นั่น ไปนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมน่ะ นั่น เขาไปกินน้ำกับเขาน่ะ ไม่กินหรอกแต่ว่าไปแทรกไปแทรกยืนกับเขา เขาคงสงสัยแหละเขาออกมาวันแรกนะนี่ขนาดออกมาวันแรกนะยังขนาดนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยออกมาวันแรกยังเก่งขนาดนี้เลยไม่เคยกลัวใครเลย เขากินข้าวก็กินน้ำกันเสร็จแล้ว ไม่กลัวใครเลย แสบแสนซนจริงๆ ได้เป็นอิสระสักทีไง ได้ออกมาข้างนอกเป็นอิสระ ไผ่ทองหนูมองเห็นเหรอคะ ไผ่ทอง ชินจังกีวี่ขังใส่กรงไว้นะคะ เพราะว่าพื้นพื้นแฉะ เขาทำความสะอาดบ้านล้างพื้นล้างอะไรแฉะ ด้านในอ่ะด้านในทางโน้นอ่ะจะแฉะก็เลยต้องขังกีวีไว้ในกรงเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเปียกเอานะคะ <laughs> เก่งจังเลยเนี่ยฮะ เก่งจริง ไม่เคยกลัวใครเลย กลัวใครไม่เป็น ไม่เอาเพชรเพชรเพชร เพชรลูกเพชรเพชร นะก็อย่าเดินไปหาเขาสิลูกนะอย่าเดินไปนะ นะถอยลูกนะถอย เออ <laughs> นะอย่าเดินมาหาเขาเออขนาดอยู่ช่องแตกห่างกันนี่ยังเดินมาหากันอีก อยู่คนละที่สิลูกอย่าเดินมาทะเลาะกัน เนี่ยกรรมการน้อยมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องทะเลาะกันลูกมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกทะเลาะกันอ่ะ หืม มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย อยู่กันนอนเล่นกันสบายสบายอยากกินก็ได้กิน อยากนอนก็ได้นอนไม่ดีกว่าเหรอลูกฮะ ฮะ ดูยายตัวแสบที่กลัวใครที่ไหน ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ตกแรง ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ นี่ไงลุงปุ้นมาละ ลุงปุ้นเช็ดตา เช็ดตาแล้วสบายเลย ไปไหนมาลุงปุ้นไปไหนมาหืไม่ให้แม่เข้าใกล้ ไม่ต้องการให้แม่เข้าใกล้ เอาความน่ารักบวกกับความวุ่นวาย <laughs> แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างลงในคลิปนี้นะคะให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูกันหลากหลายอารมณ์ มีทุกอารมณ์ทั้งดีกันทั้งทะเลาะกัน เยอะแยะมากมาย ทั้งน่ารักนะคะ มารวมในคลิปนี้ให้ดูกันนะคะพ่อพ่อแม่จะได้ดูแล้วจะได้ ดูแล้วมีความสุขนะคะกับน้องๆบ้านของเรานะคะพ่อพ่อแม่รักน้องๆทุกๆชีวิตที่อยู่บ้านหลังนี้แม่เกียงขอบคุณมากๆทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ